สวัสดีช่างตัดผมทุกคน แล้วก็พี่น้อง ลูกค้าทุกคนที่มาตัดผมในร้านเด้อ มื้อนี้น้องสิมาเปลี่ยนทรงครับ น้องไปตัดทรงผมอยู่แถวๆ บ้านครับ แต่ว่ามันแหว่งหลายเนาะ น้องก็เลยอยากสิมาเปลี่ยนทรงผมเพื่อสิตัดเป็นรองทรงสูงเนาะ มาลองร้านช่างใหม่พร้อมเด้อ นี่ครับ ขึ้นทรงนะครับ ขึ้นทรงสองฝั่งคือกันนะครับ ขึ้นเบอร์ 0.5 เด้อ ขึ้นทรงเบอร์ 0.5 ทั้งสองฝั่งให้เท่ากันเด้อ ช่างใหม่เบิ่งนำเด้อครับเด้อ ช่างก็เว้าบ่ค่อยเก่งครับ นี่ครับ เก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับเด้อ สิบ่เฮ็ดขาวเด้อ น้องบอกว่าบ่อยากได้ขาว น้องต้องการเป็นไล่ผมนิดหน่อยครับ แล้วก็เฮ็ดเฟดข้างนี่ครับ เสร็จแล้วเฮามาเอาทริมเมอร์ตัวน้อยกันขอบกันเด้อครับเด้อ นี่ จะบ่ตัดจอนออกนะครับ น้องบอกว่าบ่อยากเอาจอนออก เก็บจอนไว้ครับ เฮ็ดคือเก่าครับ สองฝั่ง แล้วก็กันขอบไปด้านหลังครับ ข้างหลังก็ช่างสิบ่ตัดขอบนะครับ สิปล่อยเป็นธรรมชาติเลย เสร็จแล้วเฮาก็สิมาใช้แบตเตอเลี่ยนเปล่าครับ ถอยฟันครึ่งหนึ่งนะครับเด้อ เก็บความนวลของจอนครับ เพื่อจะให้มันเป็นเฟด เบิ่งไกลๆ มันสิเบิ่งสวยกว่าเฮาบ่เฮ็ดนะครับ นี่ครับ สองฝั่งก็เฮ็ดคือกันครับ ข้างหลังเฮาก็เก็บนะครับเด้อ เฮ็ดประมาณทริปเปิลเฟดครับ ข้างหลังนะ เสร็จแล้วเฮาสิมาเอาข้างเทิงออกเด้อ ฉีดน้ำกันก่อนครับผม ฉีดน้ำเสร็จแล้วเฮาก็สิมาจับผมด้านเทิงเด้อ น้องบอกว่าสิบ่เอาออก แต่ว่าช่างบอกว่าต้องเอาออกเด้อ ถ้าเฮาบ่เอาออกนะ ผมมันสิบ่เท่ากันครับ ยามลมพัดวีวี มันก็สิเฮ็ดให้ผมบ่เท่ากันครับ เฮาต้องตัดออกนะครับเนาะ มาจับจีบส้มเนาะ จับไปทีละช่อให้รอบหัวเด้อครับเด้อ อันนี้วัดผมเป็นไกด์ไลน์ก่อนครับ แล้วก็มาจับด้านข้างเข้าไปด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาซอยผมกัน ซอยปกติครับ บ่ต้องไปซอยพิสดารอิหยังครับ ผมบ่มักเฮ็ดอิหยังพิสดาร ผมมักใช้ความเร็วอย่างเดียวครับ ตัดผมแต่ละหัวผมใช้แค่ 20 นาทีนะครับเด้อ นี่ครับ อันใดที่ดำๆ เฮาก็สิมาจับเป็นช่อเป็นช่อ แล้วก็ซอยออกครับ แค่นั้นล่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดพิสดารหลายครับผม สำหรับผมนะ คนอื่นก็แล้วแต่เขาครับ แล้วแต่เทคนิคช่างแต่ละคนเนาะ นี่ครับ เสร็จแล้วเฮาสิมาส่องผมให้ลูกค้าเบิ่งครับ กระจกลูกค้าก็สิเป็นสองแง่มเนาะ นี่ครับ เสร็จแล้วเฮามาส่องทรงให้ลูกค้าเบิ่งครับ นี่ครับ สิประมาณนี้เนาะ กันขอบคมๆ ด้วยทริมเมอร์ตัวเดียวเด้อครับเด้อ สิบ่ใช้มีดโกนนะครับ ร้านนี้บ่ค่อยใช้มีดโกนครับ ใช้ทริมเมอร์